สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เราก็มองค่อนข้างอิงทางลบนะคะ น่าจะสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้นะคะ ก็ มีแรงกดดันเข้ามาปกคลุมตลาดนะคะ ทั้งในเรื่องของการแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 ในระลอก 3 นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นที่จับตากันค่อนข้างมากทั้งในส่วนของทวีปยุโรปแล้วก็ในเอเชียของเราเองนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นความกังวลระลอกใหม่ที่ต้องจับตานะคะสำหรับยุโรปก็ ที่อิตาลีฝรั่งเศสเยอรมนีเนี่ยก็เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อที่เร่งขึ้นต่อเนื่องนะคะ ส่วนในเอเชียของเราไม่น้อยหน้านะคะสำหรับอินเดียแล้วก็อินโดนีเซียฟิลิปปินส์และกัมพูชานะคะที่ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของ การเร่งตัวขึ้นของผู้ติดเชื้อที่ดูค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไทยของเราเองเนี่ยน่าจับตาสำหรับตัวคลัสเตอร์ของตลาดบางแคนะคะที่ก็ดูเหมือนจำนวนผู้ติดเชื้อจากการตรวจในเชิงรุกก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการขยายวงออกไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คงต้องจับตามองเพราะว่าเรากำลังจะมีเทศกาลสงกรานต์นะคะซึ่งเป็นเทศกาลใหญ่ของเราที่จะมีการเดินทางเป็นจำนวนมากของประชาชนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าระวังสำหรับ คลัสเตอร์ใหม่ที่มันจะทำให้เกิดการระบาดในระลอก 3 เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่านะคะแต่ว่าในส่วนของไทยเราเองเนี่ยก็มีประเด็นในเชิงบวกเข้ามาสำหรับโควิด -19 บ้างเล็กน้อยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเพราะว่ารัฐบาลมีการประกาศว่า ตัววัคซีนตัวซิโนแวคเนี่ยมีการนำเข้ามาเพิ่มเติมนะคะจำนวน 800,000 โดสนะคะมาถึงไทยแล้วเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเราก็จะมีการเรื่องของการเร่งฉีดตัววัคซีนนี้ออกไปนะคะซึ่งหน้าล่าสุดเนี่ยฉีดออกไปแล้วประมาณ 6.2 หมื่นรายนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังที่ยังคงมีอยู่นะคะสำหรับ ตัววัคซีนที่จะเข้ามาช่วย ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะแล้วก็ถ้ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้เรื่องของภาพการ control สถานการณ์เนี่ยทำได้ดีขึ้นในอนาคตนะคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เรามองว่าเป็นปัจจัยลบที่ครอบงำตลาดเข้ามานะคะก็ จะเป็นเรื่องของ ความกังวลใจเกี่ยวกับบอนด์ยิลด์สหรัฐนะคะที่ยังคงทรงตัวอยู่แถวๆประมาณ 1.7% สำหรับตัวบอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีของสหรัฐนะคะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความกังวลใจที่อาจจะต้องอยู่ดูต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะมีแนวโน้มค่อนข้างมากที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้อีกหลังจากนี้นะคะซึ่งตลาดค่อนข้างมีความกังวลแล้วก็จะทำให้มีบรรยากาศในการลงทุนในเชิงลบสำหรับตลาดหุ้นนะคะซึ่ง ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมี ประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเรื่องของเฟดนะคะที่ประกาศออกมาว่าจะไม่ต่ออายุโครงการผ่อนคลายเงินทุนสำหรับตัวธนาคารพาณิชย์นะคะซึ่งก็กำลังจะสิ้นสุดลง ในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะถ้าจะไม่ต่ออายุตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความกังวลที่จะเข้ามาเสริมหรือว่าเพิ่มทำให้ตัวบอนด์ยิลด์สหรัฐพุ่งขึ้นได้นะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยตัว ตัวมาตรการอันนี้เนี่ยที่มีการยกเว้นตรงนี้เนี่ยประกาศใช้เมื่อวันที่ 1 เมษายนปีที่แล้วนะคะมีการประกาศใช้เรื่องของการยกเว้นการนำเอาตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะตัว US Treasury Bond แล้วก็ตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็เงินฝากของ สถาบันการเงินที่ฝากไว้กับเฟดเนี่ยไม่ต้องเอามาคำนวณใน สัดส่วน ratio ตัวหนึ่งนะคะซึ่ง ratio ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าSLR นะคะก็คือ Supplementary Leverage Ratio นะคะซึ่งสัดส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นสัดส่วนที่มีการคำนวณ ตัวความเพียงพอของส่วนเงินทุนของสถาบันนะคะส่วนทุนตั้งแล้วหารด้วยส่วนของ asset นะคะซึ่งไอตัวที่ได้รับการยกเว้นเนี่ย ก็คือพวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมันเป็น ส่วนของตัว asset ก็คือตัวหาออกนำออกเนี่ยมันก็จะทำแล้ว SLR เนี่ยซึ่งรัฐบาลเขากำหนดว่าต้องตัวธนาคารต้องถือครองจากกว่า 3% ถึงพอผ่านมาน้อยลงเพิ่มว่ามันหมดอายุแล้วเขาจะดึงตัวหารตัวนี้ออกว่ายังไงต้องกลับเข้ามาคำนวณในส่วนของ asset หรือว่าตัวหารมันเพิ่มขึ้นเนี่ยตัว ratio ตรงนี้มันน้อยลงมันก็จะทำให้เป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆที่ถือครองตัว พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีการขายออกมานะคะถ้าขายออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว bond yield มันเพิ่มสูงขึ้นได้นะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่น่าจับตามองนะคะว่าจะมีผลทำให้ตัว bond yield เร่งตัวขึ้นแล้วจะเป็น negative factor ที่เข้ามากดดันตลาดเพราะฉะนั้นโดยรวมวันนี้เรามอง sentiment ค่อนข้างอิงทางด้านเชิงลบนะคะเราก็ มองจุดเสี่ยงของ SET Index ของไทยนะคะถ้าวันนี้ยืน 1560 ไม่ได้นะคะก็มีเสี่ยงที่จะพักฐานต่อไปนะคะ วันนี้เราให้กรอบที่ 1550 1570 นะคะสำหรับ Pick of the Day ของเราวันนี้นะคะจะมี 2 ตัวก็คือตัว SCC กับตัว WICE นะคะซึ่งจะรบกวนให้ติดตามรายละเอียดกันนะคะในรายการฟิลลิปจัดให้นะคะของ ทางพี่ดนัยนะคะที่จะ ออกอากาศวันนี้นะคะช่วง 9.15 ถึง 9.30 นะคะผ่านตัว Facebook แล้วก็ YouTube นะคะรบกวนไปติดตามตรงนั้นนะคะสำหรับรายละเอียดก็หุ้น 2 ตัวที่เราแนะนำในฟิลลิปจัดให้นะคะเป็น Pick of the Day เช่นเดียวกันวันนี้ก็คือตัวปูนใหญ่ SCC แล้วก็ตัว WICE นะคะส่วนTechnical Pick ของเราวันนี้นะคะ 3 ตัวได้แก่ตัว STGT นะคะTriple I นะคะแล้วก็ WIIK ค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัวพีมามารีนนะครับ ก็ในปี 64 นะครับก็ในเรื่องของตัว SFU นะฮะซึ่งเป็นธุรกิจหลักเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นค่าบริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้นะครับตัว SFU เนี่ยน่าจะมีรายได้ที่ค่อนข้างทรงตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากในปีที่แล้วเขามีการ ปรับขึ้นนะฮะค่าบริการเนี่ยในไตรมาส2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็ยังรับรู้ในไตรมาส1เข้ามาอีก1ไตรมาสนะครับซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยคิดเป็นมีรายได้อยู่ในสัดส่วนรายได้ประมาณสัก 55% นะครับแต่การเติบโตของตัวในปี 64 นะครับตัวรายได้เนี่ยก็มาจากธุรกิจการขนส่งน้ำมันนะครับโดยแบ่งเป็นการขนส่งน้ำมันภายในประเทศนะฮะซึ่งมีสัดส่วนรายได้อยู่ประมาณสัก 34% นะครับอันนี้เนี่ยจะได้ผลดีนะฮะเนื่องจากการควบรวมตัวไทยออยล์มารีนเข้ามานะครับซึ่งในปีนี้นะครับจะได้เข้ามา5ลำนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ที่จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็คือการขนส่งระหว่างประเทศนะครับจากการได้เรือเพิ่มขึ้นมาอีก1ลำเป็น2ลำนะฮะเนื่องจากการจัดหาเรือให้กับท็อปตามสัญญานะครับโดยจะเริ่มให้บริการได้ภายในเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็3นะครับธุรกิจเรือสนับสนุนนะครับ งานสำรวจนะครับ นอกชายฝั่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ จะมีเรือคูโบ๊ทนะครับที่ได้มาจากตัวของ TM นะครับเข้ามา13ลำนะครับซึ่งก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของธุรกิจบริหารจัดการเรือนะครับจำนวนเนี่ยคาดว่าน่าจะเท่าเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการควบรวมตัวไทยออยล์มารีนนะครับก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนเมษายนนะครับก็อย่างที่แจ้งไว้ก็จะได้รับเรือเข้ามาทั้งหมด18ลำนะครับ ซึ่งถ้าหากดูงบล่าสุดในปี 62 นะครับ ที่ TM นะครับ แจ้งไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจนะฮะการค้านะครับ เขามีรายได้อยู่ประมาณสัก718ล้านบาทนะฮะรายได้รวมนะครับแล้วก็มีขาดทุนสุทธิอยู่ที่216ล้านซึ่งในปี 63เนี่ยยังขาดทุนอยู่นะครับในช่วงแรกนะครับตัว PRM มองว่าอาจจะต้องแบกรับขาดทุนมาก่อนนะครับจนกว่า PRM เนี่ยจะสามารถปรับปรุงโครงสร้างหาลูกค้ารายได้เพิ่มนะฮะแล้วก็ synergy ที่จะเกิดร่วมกัน นะครับแล้วก็รับเรือนะฮะให้บริการท็อปเพิ่มนะฮะซึ่งตัว PRM เนี่ยคาดว่านะฮะจะทำให้ตัว TM เนี่ยพลิกกลับมามีกำไรได้ในปลายปีนี้นะครับหรือไม่ก็ต้นปี 65 นะครับ ในปี 64 นะครับแม้รายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เรามองว่าตัวกำไรเนี่ยจะปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากตัวการแบกรับขาดทุนในตัวของตัว TM เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะกดดันต่อกำไรขั้นต้นของธุรกิจ FSU นะฮะซึ่งเป็นธุรกิจหลักนะครับ แล้วก็ในปี 65 นะครับถึงจะเริ่มกลับมาดีขึ้นนะฮะหลังตัว TM เนี่ยเริ่มสามารถที่กลับมามีกำไรได้แล้วก็ตัว เรือขนส่งระหว่างประเทศนะครับที่จะให้บริการท็อปเนี่ยรับเข้ามาอีก2ลำนะฮะนอกจากนี้เอง PRM เนี่ยก็ยังมีการสั่งต่อเรือเข้ามา 4-5 ลำนะครับซึ่งน่าจะทยอยเข้ามาในปี 65 แล้วก็ 66 นะซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยมีเรือ SFU อยู่ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวหนุนในปี 65 ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในปี 64 นะครับเราได้มีการปรับลดนะฮะกำไรนะครับลงมาอยู่ที่ 1,452 ล้านหรือลดลงประมาณสัก 7.6% เทียบ year on year อย่างที่แจ้งนะฮะก็คือในเรื่องของการแบกรับขาดทุนตัว TM มาก่อนนะครับ ราคาพื้นฐานใหม่เนี่ยอยู่ที่ 9.30 บาทนะครับก็ยังมีอัพไซด์อยู่นะครับแล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะสำหรับตัว TRM ตัวต่อมานะฮะก็เป็นตัว PTTGC นะครับก็แจ้งข่าวตลาดในเรื่องของการที่เข้า แจ้งตลาดว่าบริษัทเนี่ยได้ร่วมกับ AGC Inc. นะฮะผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของตัว VNT นะครับที่ถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 59% เกี่ยวกับการเพิกถอนหุ้น VNT ออกจากตลาดโดย GC เนี่ยจะเป็นผู้ทำคำเสนอซื้อ หุ้นสามัญทั้งหมดนะครับ จำนวน 889 ล้านหุ้นนะครับ คิดเป็น 75% ของทุนชำระแล้วนะครับโดย ACG Inc. เนี่ยแสดงเจตนารมณ์ที่จะไม่ขายในส่วนของเขาออกนะครับโดยราคาเสนอซื้อนะฮะอยู่ที่39 บาทนะครับโดยGC เนี่ยจะทำคำเสนอซื้อนะฮะจากผู้ถือหุ้นรายอื่นเนี่ย192 ล้านหุ้นหรืออีกประมาณสัก 16.24% นะฮะก็ซึ่งจะทำให้ ตัวของPTTGC นะฮะถือหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับมาเป็น 41.22% นะครับซึ่งจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทางฝ่ายมองว่าการทำคำเสนอซื้อครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นใน VNT แล้วเนี่ยยังเป็นโอกาสในการขยายตลาดตัว PVC ในเอเชียมากขึ้นนะครับซึ่งมีอัตราการเติบโต 5.5% ต่อปีแล้วก็มี Net Import นะฮะแม้ในระยะสั้นนะฮะดีลดังกล่าวเนี่ยอาจจะยังไม่มีนัยยะต่อประมาณการมากนักนะครับ ทาง ฝ่ายคาดการณ์นะฮะในปี 64 เนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งหลังสถานการณ์โควิด -19 นะฮะคลี่คลายนะครับโดยในไตรมาส 1 คาดการดำเนินงานยังดีนะฮะทั้งจากปริมาณแล้วก็ราคาขายที่ดีนะครับอีกทั้งราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นก็ทำให้มีกำไรจากสต็อกอีกทางหนึ่งนะครับส่วนนิวเรื่อง VNT นะครับ ที่เพิ่มขึ้นนะฮะก็มองว่าจะเป็นส่วนเพิ่มประมาณการในปีหน้าเป็นหลักนะครับเรายังคงความแนะนำซื้อนะสำหรับตัว GC ให้ราคาพื้นฐานที่ 75 บาทนะครับ แล้วก็ตัวปตท.สผ.นะฮะขอเพิ่มนะครับ ก็เรื่องศาลนะฮะออสเตรเลียตัดสินกรณีมอนทาร่ากับบริษัทย่อยของตัวสผ.นะฮะจากกรณีที่กลุ่มผู้เลี้ยงสาหร่ายในอินโดนีเซียยื่นฟ้องบริษัทย่อยของPTTEP ต่อศาลออสเตรเลียนะครับในปี 2559 จากเหตุการณ์น้ำมันรั่วนะครับจากแหล่งมอนทาร่าที่เกิดขึ้นในปี 52 นะฮะโดยศาลมีคำตัดสินเมื่อวันที่ 19 มีนา 64 นะฮะโดยบริษัท ย่อยเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาคำพิพากษาดังกล่าวนะครับ ทางปตท.เนี่ยยังสามารถยื่นอุทธรณ์นะครับคำตัดสินดังกล่าวซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับโดยจำนวนที่เรียกร้องมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22,500 เหรียญออสเตรเลียต่อรายนะครับซึ่งเป็นการฟ้องแบบกลุ่มจำนวนทั้งหมด 15,000 คนนะครับหรือคิดเป็นราว 337.5 ล้านเหรียญออสเตรเลียนะครับ ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมองเป็นข่าวลบต่อหุ้นของPTTEP นะฮะแม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนจากคำตัดสินนะฮะและจำนวนเงินที่ถูกฟ้องร้องเนี่ยออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะแต่หากดูจาก มูลค่าที่ฟ้องร้องเข้ามา 337 ล้านเหรียญนะครับ หรือราว 8,000 ล้านบาทเนี่ยจะกระทบต่อราคาพื้นฐานอยู่ที่ประมาณสัก 2 บาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะต่อที่ในส่วนของวันนี้นะคะก็จะมีหุ้นเข้าใหม่นะคะก็คือตัว PACO นะคะหรือ President Automobile Industry นะคะลักษณะของธุรกิจนะคะก็คือผลิตนำเข้าและจัดจำหน่ายชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศรถยนต์ทดแทนให้แก่ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศนะคะซึ่งประกอบผลิตด้วยผลิตภัณฑ์3กลุ่มนะคะได้แก่1คอยล์ร้อน2คอยล์เย็นและ3นะคะผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะเช่นสายน้ำยา Receiver Dryer Compressor Intercooler แล้วก็สารทำความเย็น R134A นะคะ สำหรับการเข้าซื้อขายวันนี้นะคะก็จะเป็นการขาย IPO นะคะจำนวน260ล้านหุ้นนะคะที่ราคา 1.40 บาท นะคะเข้าซื้อขายในตลาด MAI นะคะกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมเงิน IPO ที่ได้นะคะจะนำไปใช้ในการชำระเงินกู้ให้แก่สถาบันการเงินนะคะ200ล้านบาทนะคะเงินทุนที่ใช้หมุนเวียนในกิจการอีก 107.65 ล้านบาทแล้วก็ลงทุนในโครงการอนาคตอีก40ล้านบาทค่ะสำหรับผลประกอบการปี 63 ที่ผ่านมานะคะก็รายงานอยู่ที่77ล้านนะคะเติบโตเด่น 150% year on year นะคะหลักๆก็เป็นผลมาจากอัตรากำไรขั้นต้นที่กำไรขั้นต้นนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ 53.2% year on year นะคะ หลัง Gross Margin นะคะจาก 15.7% เป็น 24.5% นะคะซึ่งก็เป็นผลจากความสามารถในการนำเครื่องจักรนะคะเข้ามาใช้ทดแทนแรงงานค่ะซึ่งก็ส่งผลต่อต้นทุนแรงงานที่ลดลงได้ถึง 21% year on year นะคะแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อยอดขายบริษัทหดตัวลงนะคะ 1.7% year on year ค่ะ ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารรวมถึงต้นทุนทางการเงินก็ยังอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับปี 63 นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพการบริหารค่าใช้จ่ายที่ดีค่ะสำหรับความเสี่ยงในการดำเนินงานนะคะก็จะเป็นในส่วนของการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่นะคะความผันผวนของราคาวัตถุดิบการพึ่งพิงจัดหาวัตถุดิบจาก วัตถุดิบรายใหญ่นะคะแล้วก็การแข่งขันอุตสาหกรรมการใช้แรงงานต่างด้าวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีค่ะ Market Consensus นะคะให้ราคาพื้นฐานไว้อยู่ที่ 1.50 บาทถึง 1.64 บาท ค่ะ
ต่อที่ KTB นะครับสินเชื่อเดือนกุมภาพันธ์ของ KTB นะครับเพิ่มขึ้น 1.2% month on month นะครับ การโตต่อเนื่องจากเดือนก่อนนะครับที่สินเชื่อโต 0.4% month on month ทำให้สินเชื่อของ KTB นะครับเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 63 แล้วนะครับ 1.6% year to date นะครับสูงที่สุดในกลุ่มธนาคารโดยทางฝ่ายคาดว่าสินเชื่อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับมาจากสินเชื่อภาครัฐเป็นหลัก คาดว่าสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับจะทำให้รายได้ดอกเบี้ยของ KTB เพิ่มสูงขึ้นนะครับในขณะที่การตั้งสำรองอยู่ใกล้เคียงเดิมและมีค่าใช้จ่ายลดต่ำลงนะครับทำให้กำไรไตรมาส 1นะครับปี 64 นะครับคาดว่าจะเพิ่ม 48.1% Q on Q นะครับเป็น 5,100 ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปีก่อนนะครับจะลดลง 31.4% year on year นะครับเนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดต่ำลงจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้น KTB เป็นธนาคารที่มีปันผลเด่นมาตลอดนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทำให้ปันผลปี 63 ลดลงเหลือ 0.275 บาทต่อหุ้นนะครับคิดเป็น Dividend Yield 2.3% แต่ปี 64 นะครับทางฝ่ายคาดว่า KTB จะมีกำไร 29,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 74.4% year on year และจะกลับมาจ่ายปันผลตามปกตินะครับที่ 75 สตางค์ต่อหุ้นคิดเป็น Dividend Yield 6.3% ยังคงราคาพื้นฐานที่ 13 บาทแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ KTB
ค่ะในส่วนของภาพรวมการลงทุนในทองคำนะคะวันนี้ก็ มองในส่วนของราคาทองคำเนี่ยเช้า ย่อตัวกลับลงมาใกล้ กรอบด้านล่างนะคะ 1,730 ที่มีการแกว่งตัวตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะแถวๆ 1,730 ถึง 1,747 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ตรงนี้เรามองในเรื่องของแรงกดดันนะคะยังมีเข้ามาจาก ตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะที่ยังคงอิงในทางแข็งค่าอยู่นะคะจากสัปดาห์ที่แล้วดอลลาร์ index เนี่ย ดีดตัวขึ้นมาเหนือระดับ 92 จุดรอบหนึ่งนะคะขณะที่ ตัว bond yield สหรัฐนะคะอายุ 10 ปีก็ยังแกว่งตัวอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะคะเหนือระดับ 1.7% นะคะทั้งนี้ก็ดูเหมือนจะมีแรงกระตุ้นเข้ามาเพิ่มเติมนะคะให้ bond yield เนี่ยแกว่งตัวอยู่ในระดับสูงก็คือในเรื่องของเฟดที่ประกาศว่าจะไม่ต่ออายุโครงการผ่อนคลายด้านการเงินสำหรับธนาคารพาณิชย์นะคะหรือว่า SLR เนี่ย ตรงนี้ก็มองว่าอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ในส่วนของสถาบันการเงินเนี่ยมีการขายตัวพันธบัตรออกมาเพิ่มเติมแล้วก็เป็นแรงหนุนให้ bond yield เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาซึ่งก็จะเป็นแรงกดดัน ต่อตัวราคาทองคำสืบเนื่องไปนะคะ แม้ว่าถ้าไปดูในส่วนของปัจจัยบวกก็อาจจะมีกลับเข้ามาบ้างนะคะในเรื่องของการกลับมาเพิ่มการถือครองทองคำของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะเมื่อวันศุกร์เนี่ยปรับเพิ่มการถือครองทองคำขึ้นมา 3.5 ตันนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของนักเก็งกำไรใน ตลาดฟิวเจอร์ทองคำนะคะก็ มีการปรับเพิ่มสถานะ long นะคะในทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจากรายงานของ CFTC นะคะก็เป็นการปรับเพิ่มเป็นสัปดาห์แรกนะคะหลังจากการปรับลดสถานะในฝั่ง long มาต่อเนื่องกว่า 6 สัปดาห์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องจับตาทิศทางการเคลื่อนไหวนะคะของ Fund Flow เองนะคะทั้งในส่วนของ ตัว Hedge Fund เองแล้วก็ในส่วนของตัวกองทุน ETF ทองคำ กันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าถ้ามองในส่วนของปัจจัยแวดล้อมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัจจัยบวกที่มีน้ำหนักเข้ามาหนุนในส่วนของราคาทองคำเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังมองว่าราคาทองคำเนี่ย ย่อตัวลงมาใกล้ๆระดับ 1,730 นะคะก็มี แรงซื้อคืนแล้วก็ดิดกลับขึ้นมาได้บ้างแต่ว่ายังมองว่าน่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์ออกข้างมากกว่านะคะ ตรงนี้เนี่ยเราแนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะก็ แนะนำเป็นเก็งกำไรนะคะในฝั่ง short ตัว GOM21 นะคะเนื่องจากว่า GOS21 เนี่ยก็ใกล้จะหมดอายุสัญญานะคะ เราแนะนำให้ข้ามไป เก็งกำไรในตัว GOM21 นะคะเน้นในฝั่ง short นะคะวันนี้เนี่ยให้กรอบการ trading 1733 ถึง 1743 นะคะเพราะว่าเรามองว่า ราคาทองคำ spot เนี่ยอาจจะมีจังหวะ rebound กลับขึ้นมาจะติดแนวต้านแถว 1740 1745 ก่อนนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยอาจจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยในฝั่งสหรัฐคืนนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวเลข ยอดขายบ้านมือสองนะคะก็คาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงนะคะในเดือนกุมภาพันธ์จากเดือนมกราคมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ